และสวัสดีทุกคนครับผมคุณดูฮะพบกับผมไอบาร์เบอร์และซึ่งวันนี้ครับผมฮะมันเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีในส่วนของEXP Boost คูณ 2 นะครับผมฮะในช่วง 2 วันเสาร์อาทิตย์นั่นเองครับผมทำให้เรามีคอนเทนต์ที่ว่าเราจะมาทำการไต่ rank Endless กันครับผมมาดูจาก EXP คือเรายังไม่ลงเลยสักครั้งเลย อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยคุณดูฮะ ลงปกติเราก็แทบจะไม่ลงเลยนะครับผมคุณดูดูดิศูนย์ record นะครับผมดังนั้นคลิปนี้น่าจะเป็นเส้นทางสู่ rank Toilet King ครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าต้องหา EP ถึง 100,000 กันเลยทีเดียวนะครับผมฮะหรือก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ถึงกี่ EP กันนะครับผมก็ดูฮะกว่าจะถึงนะครับผมถ้าเกิดมันไม่รีซะก่อนนะแต่จริงเราก็อยากได้อัปเกรดไททันดิวแมนอยู่ดีนะคุณดูฮะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสหรือเปล่าถ้าเกิดเราเจอทีมที่คุณภาพนะครับผมอันดับแรกนั้น เราต้องเริ่มทำการจัดตัวก่อนและซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่มีประสบการณ์ด้านการลง Endless เลย เราเลยไม่รู้เราเอาตัวไหนบ้างแต่ผมขอเริ่มด้วยตัวแพงก่อนละกันผมคิดว่าน่าจำเป็นนะสำหรับ DJ TV Man นะครับผมว่าเราควรจะมีตัว buff อะนะคุณดูฮะใช่ไหมมิววิ่งก็เหมือนกันผมว่ามิววิ่งเนี่ยเห็นเขาเอาไปลงบ่อยผมได้ยินมาอย่างนั้นนะครับผมฮะแต่ว่าก็ยังไม่เคยเอาไปลงสักทีคุณดู <laughs> ไม่เคยไปลงสักทีนะครับผมและก็ไฮเปอร์กันละกันเพราะคิดว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดที่เรามีในตอนนี้นะครับผมในเกมมีตอนเนี้ยก็จะไฮเปอร์ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ต้องเอาไปแหละผมว่านะ อันนี้ไม่รู้แต่ว่าเราควรจะมีกีเลเซอร์ไว้ slow หรือเปล่า หรือมีตัวไหนที่มัน slow กว่ากีดีกว่ากีเลเซอร์ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกไว้ได้แล้วหรือว่าจัดทีมไปเลยคุณพี่ครับตัวนี้ไว้ทำอย่างนั้นอย่างนี้พี่ควรจะมีตัวนั้นไว้ด้วยนะครับผมในส่วนของโดรนนะผมไม่เคยใช้สักครั้งเลยคุณน้องเลยไม่รู้ว่าควรตั้งสถานการณ์ไหนงั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยรอจากคอมเมนต์หรือว่าเทคนิคจากทางบ้านกันแล้วกันนะครับผมอะโอเค อันดับแรกก็ต้องหาเพื่อนร่วมทีมเพราะว่าอาจจะได้รับการศึกษาเทคนิคจากพวกนั้นได้คุณดูฮะอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะได้ไม่เหงาด้วยนะครับผมคุณดูอ่ะเฮ้ย รอบนี้ไปกับเบคอนเลยแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะได้ไหมคุณดูได้ไหมขออนุญาตเปิดบูธเงินก่อนเปิดบูธเงินอ่ะไม่ทันเอาซวย หรือกะจะมาแบบว่าฟาร์มทีเดียวนะครับผมได้บูธเงินด้วยอะไรอย่างงี้ ไม่ทันนะฮะ <laughs> ไม่ก็เอาละ let's go 100 wave นะเจ้าเบคอนน้อยโอเคครับเปล่า เราจะไป100 wave ด้วยกัน เราไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่านะ ซึ่งผมวางกีเลเซอร์ไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเหมือนว่าเจ้าหมอนี่จะฟาร์มเงินก่อนหรือเปล่านะครับผมโอเคเหมือนเขาตั้งตัวทำเงินข้างหน้าอาจจะไว้การ stun หรืออะไรพวกนี้นะครับผมใช่ไหมงั้นขอตั้งตามเลยก็แล้วกันคุณดูขอตั้งตามเลยก็แล้วกันนะครับผมเอาละ wave 7แล้วก็ตั้งมิววิ่งเลยแล้วกันนะครับผมคุณดูฮะประมาณนี้ น่าจะพอไปได้ไกลๆสัก20-30 wave อยู่นะครับผมคุณดูหวังต่ำไว้ก่อนแต่ยังไงก็ต้อง100 wave อะคุณดูว่าแต่สถิติมัน130 wave ด้วยคุณดูฮะเราตั้งเป้าหมายไว้100 wave ก่อนละกันไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะและตอนนี้คุณดูฮะ wave 10นะครับผมบอสมาแล้วก็ถือว่ายังไหวชิวๆคุณดูยังไหวชิวๆสำหรับบอสนะครับผมด้วยมิววิ่งของเรานั้นกับกีเรเซอร์ของเพื่อนแล้วก็ของเราตรงนั้นนะครับผมฮะแต่ว่าก็จะได้เยอะโอเค เรียบร้อยตายรอดนะครับสำหรับ10 wave แรกก็น่าว่าตอนนี้ถือว่าชิลครับผมว่าเริ่มต้น wave แรกนะมันก็ไม่เท่าไหร่นะคอโดฮะก็สามารถจะผ่านไปได้แบบง่ายๆเรื่อยๆโดยที่เราสามารถกด skip ได้นั่นเองครับผมฮะแต่ก็มีบ้างที่มิววิ่งของเราโดน stun นะครับผมฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นอีกอย่างนึงก็คือสถานการณ์นั้นมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเอาละครับโคดูฮะตอนนี้ได้เวลาในการตั้ง hyper เลยกันละกัน ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมตอนนี้ใช่หรือไม่ โอเคสวยเลย มาถึงก็โหดเลยนะครับผมลำแสงยิงที่หน้าจอว้าวขนาดเบคอนจะตกใจก็ดูเบคอนเพื่อนเรื่องของเราจะตกใจนะครับผมก็ดูฮะไงล่ะบอกแล้วเบคอนจะชอบฮะหมูเพื่อนเราจะมี godly ด้วยนะครับผมก็ดูฮะเอาว่าก็ดูเพื่อนเรามี godly ด้วยนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาแต่มันเอาไปลงได้ใช่ไหมสำหรับโหมดนี้ลงได้ใช่ไหมคุณดูฮะน่าจะได้แหละมั้งน่าจะได้แหละและในที่สุดบอส wave ที่20นั้นปรากฏตัวครับผมก็คือ Mutant นั่นเองฮะคุณดูฮะบอกเลยว่าแข็งแกร่งกว่าเดิมมากๆนะครับผมแต่เจอพลังของ Hyper และ godly ลุมบอกเลยว่าเกือบไม่ไหวเหมือนกันคุณดูเกือบไม่ไหวแล้วมันเดินเลยไปแล้วคุณดูฮะแต่ก็ถือว่าโชคดีที่มิววิ่งนั้นกำลังทักทายเจ้าบอสนั่นอยู่ครับผมว่าทำให้บอสนั้นต้องหยุดคุยนั่นเองครับผมทำให้เราสามารถจัดการ Mutant ไปได้เพราะว่าเราควรจะตั้งDJ TV Man นะคุณดูฮะมันจะพูด2ตัวนี้ได้ถ้าเกิดเราตั้งตรงนี้นะครับผมอ่ะแผนของเราก็คืออัปเกรด DJ TV Man ให้ได้เวลตันนะครับผมตันปะเนี่ยโอ้โหไม่ตันก็ดู งานเวลาดูฮะเงินพอแล้วก็ดูถึงเวลาอัพแล้วกันตอนนี้ damage บวก25 cooldown ลด25ครับผมถือว่าเจ๋งแจ๋วและตอนนี้ทีมเรานะพอได้ boost จาก DJ TV Man นั้นก็เริ่มจะแข็งแกร่งและตีไวมากๆครับบวกกันดูฮะบวกกับอีก damage เป็น 25% ด้วยบอกเลยว่าคูณขึ้นไปอีกนะครับผมมาหากเราอัพในส่วนของ Hyper เต็มแล้วก็บอกเลยว่าสุดกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะก็ดูฮะ damage จะน่าจะเยอะแยะเลยแหละแต่ว่า godly มันก็ดีนะก็ดูฮะโจมไกลซะจน Hyper กูเหงาเลย Hyper เหงาจัดเลยก็ดู Hyper เหงามากและตอนในที่สุดบอสของ wave 30 ก็ปรากฏตัวครับผมฮะบอกเลยว่าเลือดไหลเป็นน้ำเลยหลังจากที่มีการ buff ในส่วนของ Hyper แล้วก็ godly นะครับผมคุณฮะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวบอสก็ตายและพอ wave 35 แล้วได้เจอกับตัวแปลกครับผมฮะที่มันสามารถยกเพื่อนของมันได้ไม่รู้ว่ายกทำไมแต่ขอเดาว่ายกเป็นโล่อย่างแน่นอนโคตรจะรักเพื่อนสุดๆนะครับผมเป็นตัวละครที่แปลกมากๆแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือตัวละครที่มันหยุดเดินแบบนี้นะครับผมก็ดูฮะมันหยุดเพราะว่าเจอมิววิกหรือมันหยุดเพราะ bug หรือว่าเพราะตัวอะไรกันแน่อันนี้สงสัยใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมฮะผมก็งงเหมือนกันตอนนี้ผมทำการเรียก Hyper มา2ตัวด้วยแล้วก็เพื่อนของเราเรียก godly มา3ตัวซึ่งบอกเลยว่าโคตรจะแออัดก็ดูณบริเวณตรง DJ TV Man นั้นแออัดมากๆครับผมแล้วตอนนี้ก็ wave 40 แล้วก็ดูฮะ wave 40 ก็คือมี Great Toilet นะครับผมก็ดูบอกเลยว่า <laughs> ตัวอะไรทำไมแล้วเป็นตัวมันโอ้ไม่ตัวมันไปไหนนะอยู่นี่คนดูฮะมันกำลังจู่โจมจากข้างในอย่างนั้นเหรอและซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้ว่าคิดถูกหรือคิดผิดครับผมฮะเอาจริงมันค่อนข้างที่จะเปื่อยใช้ได้นะครับผมเพราะว่าเราลงมา40 wave แล้วนะครับผมฮะแต่เวลานั้นผ่านไปถึง21 นาทีกันแล้วครับผมคนดูฮะคิดสภาพดูหากเราลง100 wave แล้วก็คนดูฮะมันไม่ถึงชั่วโมงกว่ากันเลยทีเดียวเหรอครับผมฮะอันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับเพราะก็ดูฮะตัวนี้มันน่ากลัวนะก็ดูฮะมันเป็นหัวกะโหลกเลยก็ดูหัวกะโหลก toxic เลยหากตัวละครเราสามารถติดพิษได้แล้วก็พระเจ้าโหดได้ดูใช่ไหมพวกแล้วทำไมแกยืนนิ่งงั้นหรือว่าแกโอเคไปแล้วล่ะเปล่า มันนานนะก็ดูเปื่อยงอมเหมือนกันนะครับผมครบแล้วอัพเต็ม damage 2,500ถ้าเกิดปกติไปแล้วเอ้ย 25,000นะครับผมดูว่าปกติมันจะมาเป็น damage 20,000ไหมก็ดูเพราะว่ามันบวก25%มานะครับผมตอนแรกแค่ 20,000นะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละคุณดู damage เพิ่มขึ้นมาอีก 5,000 ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแต่ว่ามันต้องมี DJ TV Man นะคุณว่ามันต้องรวยอ่ะง่ายคือต้องรวยอ่ะใช่ไหมล่ะ นั่นเขาดูฮะลูกชายมาเยอะมากลูกชายมาแล้วป้าป๋าตีดูผมทำไมป้าป๋า hyper ป้าป๋า hyper ตีผมทำไม แล้วตัวอะไรคนดูฮะวิญญาณร้ายเหรอวิญญาณร้ายกายร่างเหรอ พี่พูดเลยชมพิงน่ารักเขาบอกกันดูฮะขออภัยด้วยการระบางตัวเราก็ไม่รู้พลังนะว่าตัวไหนสามารถทำอะไรได้นะครับผมจริงๆก็ขอประทานอภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผมกันดูฮะโอ้โหมาทั้งรถทงรถถังคนดูฮะทั้งรถอะไรก็ไม่รู้น่าจะโหดน่าจะอึดน่าดูตัวนี้น่าจะน่าดูสู้ๆเขานะเหล่า hyper และ godly ทั้งหลาย wave ที่50ก็ดูอึดโคตรอึดโคตร ดูดิก็ดูอึดจัดเลยบอสนะครับผมเลือด13 ล้านนะนี่เลือด13 ล้านแต่เพื่อนเรายังคงสู้อยู่เพื่อนยังคงสู้อยู่นะครับผม มาครึ่งทางแล้วครับมาครึ่งทางของ100 wave แล้วนะครับผม ถือว่ามาได้ไกลและมาได้ดี ครึ่งทาง โอเคผ่าน <laughs> คิดถึงจังก็ดูฮะเราจะไม่เห็น unit นี้ใน กิจกรรมใช่ไหมก็ดูแล้วใช่ไหมก็ดูฮะเราเห็นแค่ใน Endless เท่านั้นใช่ไหมก็ดูและซึ่งในตอนนี้เราขอไปแบบไวๆเลยก็แล้วกันนะครับผมก็ดูฮะแผนการของเราเลยก็คือการกระจายในส่วนของ hyper นั้นไม่ทั่วด่านนะครับอย่างนึงคือเราเรียกในส่วนของ DJ ทีแมนนั้นไว้ตรงกลางด้วยครับผมเพื่อจะ boost unit ตัวของตรงกลางนั่นเองฮะแต่ว่าระยะของ hyper นั้นค่อนข้างจะไม่ใหญ่มากครับผมฮะถ้าแบบว่าระยะอาจจะไม่ครบนึงแต่ว่าถ้าเกิดไปช่วงท้ายเกมแล้วก็น่าจะสำคัญเพราะว่าตัวละคร unit นั้นสามารถที่จะผ่านตรงกลางมาได้อย่างแน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็มาได้ไม่ไกลมากนะสุดท้ายมันก็ตายแถวเนี้ยก็ดูฮะประจำเลย และในส่วนของ wave ที่ 60 นั้นบอส Frost Skeleton Toilet ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับผมก็ดูฮะพร้อมกับ เลือดที่ 25 ล้านกันเลยทีเดียวครับผมนานๆที่จะได้เห็นตัวนี้เพราะว่าเราเคยเห็นล่าสุดก็กิจกรรมนู่นเลยครับผมนานมากๆครับผมแต่เราก็ได้เจออีกครั้งนะเจ้า Frost Skeleton Toilet แต่ด้วยพลังของ hyper นะครับผมก็ดูฮะแป๊บเดียวเท่านั้นก็ไม่รอดนะครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่า godly ประสาน hyper คือที่สุดนะครับผมก็เด้อโอเคตอนนี้ก็คือ wave 70คุณดูฮะบอส Giant Thai Turkey Toilet จากกิจกรรม Turkey นะคุณดูฮะเอาล่ะคุณดูฮะคิดถึงที่สุดเลยน่ารักที่สุดเลยคุณดูฮะไปกันพลังมันทำได้เดี๋ยวคุณตัวนี้มันกราดยิงเลเซอร์อย่างนั้นเราคุณดูใช่ไหมงะ ทำอะไรอ่ะยิงเลเซอร์อะไรอ่ะเรียบร้อยไม่รอดนะครับผมว้าวตอนนี้เวลาก็คือ45 นาทีแล้วคุณดูฮะ70 wave นะครับผมคุณดูฮะ โอ้โหโคตรนาน wave ที่ 80รู้ว่าเจ้าตู้คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นในอัปเดตถ้าเกิดจะตายก็จะเรียก unit ออกมาเพิ่มนะครับผมเป็นตัวละครที่ดีนะครับคนตัวนี้ดีมากๆนะครับผมแต่ว่ามันเท่ด้วยนะครับผมอะไรอะมันอะไรอะเอ้ยอะไรอะจะทำอะไรอะโอเค ไม่ทำอะไรใช่ไหมบอสตายแล้วก็ดูฮะมันจะเรียกตัวเพิ่มใช่ไหมก็ดูโอ้โหตัวนี้เหรอมันเรียกตัวนี้เพิ่มมาเหรอตัวใช่ไหมไม่รู้แต่จะไหวชิวอยู่นะครับผมตอนนี้ ไหวได้อยู่คิดสภาพถ้าเกิดไม่มี hyper แล้วก็นะคนดู ยากอยู่เดี๋ยวก็ดูฮะ ยากอยู่แล้วก็ดู My God ขนาด damage มันเยอะนะคุณดู hyper ยังบุกถึงขั้นนี้แล้วนะครับผม และตอนนี้คือ wave ที่ 90 คุณดูฮะ Broken Heart หัวใจแตกสลายนะครับผมคุณดูซึ่งถ้าเกิดฟังเสียงผมดีๆแล้วก็ผมเสียงผมแหบมากๆครับผมคุณดูฮะหรือ74 นาที my god คุณสังเกตดูดีในส่วนของ boost เหรียญตรงนี้คือผมเปิดในช่วง 70 wave เพราะคิดว่าเราจะไม่รอดใน 80 แต่ว่าตอนนี้คือ 90 แล้วทำให้เวลาจาก 1 ชั่วโมงเหลือแค่ 35 นาทีนั้น ไม่น่ารีบเปิดเลยก็ดูไม่น่าไปรีบเปิดเงินเลยนะครับผม เสียดายเวลามาก และที่สำคัญกว่านั้นเลยก็คือก็ดูฮะเลือดบอสนั้น 166 ล้านก็ดู เยอะมากมันมาถึงนี่อ่ะก็ดูฮะมันมาถึงตรงนี้นะคุณดูยังเหลือถนนอีกเส้นทางหนึ่งต้องอ้อมมานะครับผมคุณดูแต่บอกเลยว่ามาไหววะเนี่ยไหววะเนี่ยเอาล่ะคุณดูฮะ wave 90ไหวอยู่ แต่เพื่อนของเรานั้นออกแล้วดีใจได้แค่คนเดียวคุณดูแต่มาถึง90 wave แล้วก็ถือว่าเก่งมากแล้วคุณดูฮะสำหรับการลงครั้งแรกนะครับผมเดี๋ยว91ต่อเลยแล้วกัน ไหวไหมเนี่ยคุณดูมันเริ่มหนักแล้วนะครับผมว่าน่าจะได้ที่ สัก100แหละผมว่าหรือ5 wave แล้วเราจะพยายามทำให้ถึง หวังว่าจะถึงนะเฮ้ยเดี๋ยวตรงไหนวิ่งไปตรงนั้นนะเดี๋ยว โอ้โห 2,300 XP นะครับผมได้มา 3,000 ซึ่งบอกเลยว่าใช้เวลาทั้งหมด 80 นาทีนานมาก แต่ขอดูก่อนว่าเราจะเลื่อน rank ได้กี่ rank นะครับผมนานมากเมื่อกี้80 95 wave นะครับผมฮะประมาณหนึ่งไปได้ไกลประมาณหนึ่ง95 wave เราผู้เล่น rank 1แล้วคโดฮะซึ่งอูใช้5,000เหรอขาดอีกครึ่งหนึ่ง ผมว่าคลิปนี้สัก2 rank นะคโดสัก2 rank ก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ขอนอนก่อนเลยพักก่อนเลยคุณดูว่านานมากไว้ลงใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมแต่ว่าเราสามารถเพิ่มสล็อตอีก1สล็อตจากเมื่อกี้คือเราเรียกได้แค่15ตัวตอนนี้16ตัวแล้วนะครับผมโอ้โห วิ่งหน้าตั้งมาเลย FC ว่าไงครับน้องชายน้องชายเลิกของพี่งั้นพี่ก็ต้องลงเองสินะรอบนี้น้องชายเบคอนเองมีตัวอื่นแล้วเหรอนอกจากไอ้2ตัวเนี้ยน้องไอ้2ตัวเนี้ยไม่มีตัวอื่นลงแล้วเหรอพี่จะชวนน้องลงสักหน่อยมีแค่นี้ครับพี่โอเคครับน้องชายขอบคุณมากเอา FC คนหนึ่งโอเคคนดูตอนนี้แล้ว FC มาเพิ่มมาแล้วนะครับผมงั้นแปลว่าโอกาสที่จะได้ซึมซับและเทคนิคอุ้ยเจ้าหมอนี่มีทั้งโดนทั้ง แอตโตนะครับผมแปลว่าอีกคนหนึ่งน่าจะพอไหวได้อยู่แต่อีกคนหนึ่งก็มาไหนๆก็มาก็มาลงด้วยกันแล้วกันนะว้าวหมอนี่ FC อีกสุดท้าย FC เราทั้งห้องก็ดู ครับน้องชายขอบคุณ FC พี่นะครับน้องแต่ว่าไม่มีคนเดี๋ยวโอเคไปคนดูฮะงั้นเราลง FC ของเราก็แล้วกันมือสั่นเลยเจอคนลังครับโอเคน้องชายคนลังของพี่ คนลังก็คนลังมาแล้วซึ่งตอนนี้นั้นเราทำการเรียกในส่วนของ Green Laser นะครับผมฮะแล้วก็ให้คนอื่นนั้นช่วยในการ support เบื้องต้นละกันเพราะว่าเรามีในส่ง hyper อยู่แล้วจะพอแบกได้อยู่บ้างนะครับผมก็ดูฮะเอาล่ะพวกนายช่วยกัน ช่วยกันเราจะแบกไปได้ไกลแน่นอนถ้าเกิดพวกเราช่วยกันนะครับพี่โอเคไม่ว่าน้องชายจะมีแค่2ตัวแต่ว่าน้องชายก็สู้ตายนะครับผมฮะน้องชายก็สู้ตายเพราะงั้นแล้วจัดไปเลยกันแล้วกันนะครับผมและในการลงกับ FC รอบนี้เราใช้แผนเดิมเลยครับผมคนดูฮะเริ่มต้นที่ hyper แล้วก็มีการ boost ในส่วนของ damage และก็ความเร็วในการโจมตีด้วย DJ ทีแมนเพิ่มเติมก็คือรอบที่แล้วนั้นมีกอตลี่ส่วนรอบนี้มีไททันหน้าเกออกมาช่วยนั่นเองครับพวกก็ดูฮะและการลงรอบนี้ถือว่าเร็วมากครับผมว่าเรามาถึง30 wave กันเลยทีเดียวครับผมฮะโดยที่ใช้เวลาเพียงแค่12 นาทีเท่านั้นครับผมก็ดูฮะบอกเลยว่าถือว่าไวมากเลยนะครับผมก็ดูฮะและเมื่อไหร่ว่าแต่คูณ2มันจะมาสักทีก็ดูฮะคูณ2แบบลงไวๆอะไรเงี้ยเห็นเขาว่าจะมาแล้วผมไม่มาสักทีไอเราก็รอนานมากๆเบคอนน้องชายอย่าบังกล้องเบคอนอย่าบังกล้องน้องชายมันบังกล้องเยอะ77 นาทีมาถึง wave 40 เป็นไงล่ะครับน้องพี่บอกแล้วว่าถ้าเกิดมีเราร่วมมือกันแล้วก็ยังไงเราก็ตึงแน่นอนผมอยากรู้ถ้าเกิดโทรศัพท์กากนี้มันสามารถเล่นโหมด Endless ได้ไหมผมว่าถ้าเกิดเข้าไปในวงนัวเอฟเฟกนั้นนะครับผมคนดูคิดว่าน่าจะกระตุกน่าดูนะถ้าเกิดเล่นโทรศัพท์นะก็ดูใช่ไหมก็จะกระตุกน่าดูนะครับผมแต่น้องเราก็ ออกไปคนหนึ่งแล้วคิดว่าน่าจะหลุดไปแล้วหรือไม่ก็จะน่าจะนอนแล้วนะครับผมเหลือเพียงแค่ไม่กี่คนภายในปาร์ตี้เท่านั้นนะครับตอนนี้ก็รอดูยาวๆเลยกันซึ่งตอนนี้เรามาถึง57 wave กันแล้วนะครับผมถือว่ามาได้ไกลมากเป้าหมายเราคือ100 wave อยู่ดีเพราะว่า มันต้องใช้ 5,000 XP นะครับผมฮะในการอัพนะดูดิคนดูฮะมา wave 60เหลือแค่2คนเหลือแค่2คนเท่านั้นนะครับผมคนดูเหลือแค่เองกับพี่น้องชายผมจะไม่นอนวันหยุดผมครับโอ้โหน้องชายเองใจถึงจัดเลยแต่ว่าเองนอนไหมน้องพี่ว่านะ นอนแต่นะน้องพี่ว่ามันก็จะดึกแล้วนะครับผมเดี๋ยวแม่เองด่านะเดี๋ยวแม่เองด่าแล้วน้องชายนอนเถอะโอ้ข้อความมาแล้วผมนึกว่าน้องจะ AFK ดูน้องอยู่จอด้วยอะไรอ่ะไม่ครับแม่ไม่ได้มาครับผมจะอยู่ต่อแม่ไม่ได้ว่าผมจะอยู่ต่อใช่ไหมโอ้โหก็ดูฮะขัดใจแม่ซะด้วยนะครับผมแม่ก็อาจจะว่าแหละแต่ว่าเอ็งดื้อไงน้องเอ็งดื้อไง ผลแพ้ไม่ใช่น้องคือประมาณว่าจะอยู่ต่อจนแพ้ใช่ไหมคนดูโอ้โหได้เลยครับน้องชายอย่างน้อยก็มีเองอยู่กับพี่2คนอีก2คนไม่รู้ไปไหนแล้วนะทิ้งตัวละครไปก็ไปซะเลยไปแล้วนะครับผมอยู่ต่อจนแพ้ใช่ไหมครับน้องชายกันได้เลยน่าจะ ผมกะจะ80 wave แล้วกันคุณดูฮะสงสารน้องแต่น้องไม่ได้นอนนะครับผมเวลาคือ 4:20 ครับผมฮะผมว่าเด็กๆไม่ควรจะนอนดึกเกินตี 2ตี 3มานะคุณดูฮะเพราะว่ามันตอนไม่เป็นเทอมก็เถอะมันจะเสียสุขภาพสำหรับเด็กน้อยนะครับผมเพราะงั้นแล้วผมจะรีบทำการจบเลยก็แล้วกันนะคุณดูฮะกินขนมรอดีกว่าโอ้ชิวเกินชิวเกินแต่ตอนนี้ก็คือ69 wave แล้วนะครับผมคุณดูฮะใกล้จะ70แล้วน้องชายเราก็ยังคงกินขนมไปเล่นไปนะครับผมถือว่าชิลซึ่งจริงๆคือตอนผมเล่นผมก็ คอมมี2จออีกจอหนึ่งก็หานั่งเล่นเฟซส่วนอีกจอหนึ่งเราก็ ดูเกมเนี่ยนะคุณดูฮะมันจะได้แบบว่านั่นด้วยนะไม่ AFK ด้วยนะครับผม auto เลยครับโอเคเหมือนน้องชายจะเริ่มถอดใจคุณดูฮะน้องชายบอกไม่เอาแล้วน่าจะเหนื่อยนอนแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ wave 70 กว่าแล้วเรา auto คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับผมฮะน่าจะตายที่ wave นี้แหละคุณดูฮะเพราะว่า auto รัวๆน่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมโอเคถือว่ามาได้พอสมควรอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะ ถึงไหมคนดูว่าสามารถไปถึง5,000 XP ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเคชั่วโมงหนึ่งเราได้มา 1,500 ครับผมฮะขอบคุณมากครับน้องชายที่มาเล่นด้วยกันนะอยู่จนถึง70 wave กันเลยทีเดียวปกติแล้วก็เขาจะออกกันก่อนนะครับผมไม่รู้ว่าออกมาได้ XP ป่ะคนดูถ้าออกจะได้แอบเนียนๆออกเลยครับผม แย่เลยโอ้โหไม่ก็อีกนิดเดียวคนดูฮะ 3,900 นะครับผมในตาหนึ่งก็จะได้แล้วมั้งคนดูถ้าเกิดไปถึง wave 70 แล้วก็นะคนดูถ้าถึง wave 70 แล้วก็บอกเลยถึงแน่นอนว้าวอะไรอ่ะพ่อหนุ่มจะมาลงกับฉันหรือเปล่าโดมินัส unit ของนายโคตรโหดเลยโอ้ขอบคุณมากนะขอบคุณมากของนายก็เหมือนกันนายก็โหดเหมือนกันผมว่ารอบนี้เราลองไปกับพวกบีเวอร์ไหมคนดูฮะลองไปกับคนที่ไม่ใช่มนุษย์ดูนะครับผมผมว่าเราจะไปได้ในหมอนี่จะเก่งคนดูฮะใช่ไหมและในรอบนี้นั้นเพื่อนร่วมทีมของเรานั้นไม่ใช่มนุษย์ฮะแต่เป็นบีเวอร์นั่นเองครับผมก็ดูฮะส่วนตัวของผมนั้นมีกีเลเซอร์ส่วนตัวของเขานั้นมีพ่อมดนั่นเองและซึ่งแน่นอนครับผมก็ทำการใช้แผนเดิมเหมือนเดิมก็คือใช้ hyper บวกกับ DJ TV Man นั่นเองครับผมก็ดูฮะแต่หมอนี่นั้นตั้งตัวฟาร์มเงินใกล้จุดนั้นหรือเป็นเทคนิคหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันและถัดจากนั้นไม่นานเจ้าหมอนั่นก็เรียกแอตโทออกมานะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ดีมากสามารถ slow แล้วก็วงไกลด้วยและอีกตัวหนึ่งก็คือโคเวอร์แมนนั่นเองครับผมคนดูฮะซึ่งก็ ไปตั้งตรงนั้น1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวครับผมแต่ไม่เข้าใจว่ามันตั้งตรงนั้นทำไมแต่ที่รู้สึกอุ่นใจกว่านั้นเลยก็คือเจ้าหมอนั่นก็มี hyper ด้วยเช่นกันครับผมฮะถือว่าสุดยอดครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะแปลว่าน่าจะจำเป็นต่อการลงเอลิสแบบมากๆและเราก็ลงผ่านมา1ชั่วโมงครับผมซึ่งเจ้าหมอนั่นก็ออกไปแล้วนะฮะคนดูฮะบอกเลยว่าเหลือตัวคนเดียวพร้อมกับ hyper ที่เขาทิ้งไว้กับ wave ที่80นั่นเองและซึ่งเขาคนนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลยครับผมแต่มันก็การันตีได้ว่าหากจบตานี้เมื่อไหร่แล้วก็ rank เราขึ้นอย่างแน่นอนครับผมว่าเกิน 5,000 อย่างแน่นอนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมคนดูฮะไอตัวนี้มันต่อตัวได้สูงขนาดนั้นเลยเหรอคนดูฮะมันต่อตัวสูงขนาดนั้นเลยเหรออันนี้เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยโอเคคนดูฮะแล้วเรามาถึง90 wave บอกเลยมาไกลมากแต่ก็ไม่น่าจะไหวบอกเอาเดี๋ยวตัวเราวิ่งไปแล้วคนดูนักซิ่งวิ่งไปแล้วมันต้องเอาตัวไหนมาหยุดนักซิ่งตัวนี้คนดู โอ้โหได้มา 2,040 ยังไงก็เลื่อนนะครับผมไอตัวนักซิ่งเมื่อกี้มันต้องหา slow ใช่ไหมคุณดูมาหยุดใช่ไหม ใช่ไหมคุณดูฮะมันไวมากนะครับผมมันไวมากเรียบร้อย แต่ว่าก็แรงขึ้นแล้วนะตอนนี้เรากลายเป็นปาร์เกอร์แฟนครับผมคุณดูฮะมีพลังในการ coin บวก 5% หรอถือว่าใช้ได้นะครับผมซึ่งครั้งต่อไปคือเราต้องให้ได้ EP 10,000 แต่ว่าตอนนี้นั้นก็ 5,960 ครับผมในการไป rank 3นะครับผมคุณดูฮะก็ตอนนี้เส้นทางสู่ rank ข้างหน้ายังคงอีกยาวไกลคุณดูฮะสามารถคอมเมนต์เทคนิคกันมาได้นะครับผมคุณดูฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายหวังว่าจะถึงนะคุณดูฮะบ๊ายบาย